เบาไหมครับ ดูดีดูดีดูดีดู ใจหนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆ พอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปดังนั้น เคยเคยรักกันเบาๆ เธอ กับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สาย ไป ให้เวลากับใจ ได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจเธอลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆแค่บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปดังนั้น เคยเคยรักกันเบาๆ จบก่อน Outside a cafe by the cracker factory, you were practicing the magic trick. And my those got a rule as you talk and choose on the last of your pick and mix. Said you mistaken, you're thinking that I have been cold before, as you bit into your strawberry lace. And in the flip your attention in the forms of a gobstopper. It's all you have left and it was going to waste. Your pastimes consisted of the string, twisted and deranged, and I lived that little game you had called Crying Lightning, and how you like to aggravate the aching man on rainy afternoon. ร้องไงต่อ จบครับ ขอบคุณมากครับ
มันมันซูมไม่ค่อยได้เลยอะ ไม่สวยเลยอะภาพ
อ่ะเงียบเลย
ภาพมันไม่สวยเลยอะ
ครับแล้วครับ อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชราเป็นคนขี้เมา งานการไม่ทำ แกกินแต่เหล้า กินตั้งแต่เช้า ทุกวี่วัน เหตุการณ์ผันแปรให้แบมือขอทาน ร่อนเร่พเนจรแหล่งที่คนปลุกปล้าน ร่างกายสูบโทรมผิวตัวดำครั่น ตัวสั่นสะท้าน เพราะพิษสุราเรื้อรัง ครั้นยังหนุ่มแค่เคยทำนา เคยเอาหลังสู่ฟ้า ปลูกข้าวให้คนกิน หนี้สินล้นตัวเพราะมัวแต่ทำนา ไม่เคยเรียนรู้วิชา ที่นาก็หลุดลอย มาเป็นจับกังที่แบกหามวันยังค่ำเหน็ดเหนื่อยแทบตายได้แต่ค่าแรงขั้นต่ำเพราะเป็นคนจนจึงเสียเปรียบเป็นประจำกล้ำกลืนความชอกช้ำ ถ้าไม่ทำก็อดกิน ในยามจะกินไม่เคยเต็มอิ่มในยามจะนอนไม่เคยเต็มตื่นหลับลงคราใดฝันร้ายทุกคืนสร้างความขมขื่น จนจิตใจอ่อนแอ ยามเจ็บไข้ร่างกายสั่นสะท้านเพราะต้องใช้แรงงาน ยิ่งกว่าใช้แรงวัว คนเหมือนคนต้องทำงานเหมือนควายแต่หนี้สินยังมากมาย เกิดเป็นควายดีกว่าคน มาเป็นจับกังที่แบกหามวันยังค่ำ เหน็ดเหนื่อยเอามันร้องท่อนเก่าแต่ คนจนเสียเปรียบเป็นประจำ ความชอกช้ำ ถ้าไม่ทำก็อดกิน เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ขี้เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ขี้เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ขี้เมานอนตาย อยู่ ที่เมืองโซ นึกเนื้ออยู่นะ <laughs> อายเขาเลยอ่ะเอาไปลงอ่ะ ไม่ใช่ ห่วงจริงๆนะฉันขอให้เธอดูแลตัวเองดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะเมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรอิ่มไว้แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกลขับรถที่ง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ช่วยร้องดีกว่าช่วยน้องร้องดีกว่า
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
แน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆ
คิดถึง
กัน
ช่วยน้องร้องดีกว่า เพลงชาติ เอ เอฟ ด้วยเพลงเนี้ย
จากใจคนรัก
ดี
อยากให้รู้ เสียใจที่ หาคีย์ไม่เจอ จะสดแต่ว่าอายเขาขอโทษครับ เพลงพี่ต้น
เออเป็น
ฉันไม่ถามดีกว่า ว่าใคร
ถึงแล้วอ่ะ
ที่คอยทำร้ายหัวใจเธอฉันเฝ้ามองเธออยู่
เหมือนผิดคีย์
เสมอ ได้เจอแต่รอยน้ำตา ฉันเคยเป็นเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่ดูรู้ดีว่าหนักหนา โปรดที่ฉันได้เป็น เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉัน ไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น ขอบคุณครั
เอ
บ
๊